สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โอ้ยประธานของเราหน้าบูจังเลย <laughs> อยู่ในบ้านก็ร้องกันไปตากลมนี่เลยนี่ถึงไม่ร้องดิ ดูประธานของเรา มานั่งดูการบริหารงานนะคะนี่มานั่งดูช้างว่าเป็นยังไง พอใจไหมประธานพอใจไหม ฮะ ไม่บาดร้องแล้วนุ่น เย็นไหมครับเย็นไหมฮะ ฮะเย็นไหม สวัสดี FC ควานออนนะนี่ <laughs> เฮ็ดได้ยังคุณเฮ็ดได้ยังนี่
ปั้นอาหารเสริมครับปั้นอาหารเสริม
ปั้นอาหารเสริม โอ้คนกินได้ไหม <laughs> อาหารเสริมของช้างนะคะนี่ ทางโครงการโคชนาจักร เขาให้เฉพาะช้างที่24เชือกนะคะที่วันนั้นที่ไปโรงพยาบาลช้างนะคะนี่ทดลองกินก่อนนะคะทั้งหมดช้าง24เชือกว่าทดลองกินดูก่อนว่าเขากินดีไหม ถุงละกิโลนะคะแม่ FC นี่ของเราก็จะมี วาสนากับพี่ใหญ่นะคะนี่ลองทดลองกินมาวันนี้ก็วันที่3แล้วนะคะนี่ วันที่3แล้วเป็นอาหารเสริมนะคะเห็นทาง โครงการโฆษณาจากว่าเป็นอาหารเสริม มีส่วนประกอบเป็น100ชนิดเลยนะคะนี่100กว่าชนิดนะคะนี่ แรกๆแม่วาดกินนี้ไม่หมดถุงนะคะไม่หมดถุงแม่วาดนี้กินไม่เคยหมดครั้งเดียวนะคะนี่พี่ใหญ่ของเรานี้กินครั้งหนึ่งหมดเลยนะคะต้องปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนนะคะไม่ต้องผสม ไม่ต้องมีผสมกล้วยนะคะนี่เพียงแค่เรา ผสมกับน้ำพอมันมา เป็นกำเป็นกำได้ เป็นทำเป็นก้อนเป็นก้อนได้นะคะนี่ ถ้าเกิดว่าช้างกินดี ก็จะมีให้กับช้างในโครงการโฆษณาจากทุกเชือกนะคะนี่เห็นทางหน่วยงานบอกว่า กระสอบหนึ่งเป็นพันเลยนะคะแม่ FC กระสอบหนึ่ง จะแพงมากอาหารชนิดนี้ หนึ่งในนั้นก็มีพี่ใหญ่กับแม่วาดนะคะทดลองกินก่อน ไม่รู้ว่าเขาจะให้กินไปกี่วันนะคะก็คงจะกินไปเรื่อยๆเนาะก็มาเก็บข้อมูลไปทุกวันทุกวันนะคะว่า เขากินดีไหมหนึ่งถุงนี้กินหมดไหมอะไรอย่างนี้นะคะนี่ถ้าเกิดว่าไม่หมดภายในหนึ่งวันนี้หนึ่งถุงนี้ถ้าเกิดว่าไม่หมดภายในหนึ่งวันเขาก็จะมีเขียนรายงานบอกนะคะว่าช้างเชือกนี้กินไม่หมด1 กิโลภายใน1 วัน เขาไม่ให้ข้ามคืนนะคะแม่ FC ไม่ให้ข้ามคืนถ้าเกิดว่าไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะเขาก็จะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ อันนี้ไปดูพี่ใหญ่ของเรานะคะว่า กินได้ขนาดไหนเขา เขาไม่ให้กินด้วยกันนะคะกินคนละถุง อันนี้ให้พี่ใหญ่กินก่อนโอ้ป้อนเหมือนเด็กเลยนะคะนี่ <laughs> วาดมั่วแล้วไม่วาดนี่ ไม่วาดดิ โอ้ยไม่วาดขอแล้วขออีก วาดเอ้ยวาดเขาให้พี่ใหญ่กินได้หนี มะสางกับพ่อมะสางเนอะดูแม่วาด แม่วาดคนละถุงได้แม่วาดคนละถุง ของใครของมันโอ้ยขอชิมหน่อยไม่ได้บ่เขาว่าชิมหลายก้อนแล้วได้แม่วาดดิ ฮะมาชิมหลายก้อนแล้วได้ดิ เฮ้เวลาที่หมอป้อนนี่ไม่ยอมกินได้แม่วาดนี่ โอ้เขาต้องกินกับสามีเขาก็ถึงจะกิน เป็นอาหารบำรุงเนาะอาหารบำรุงช้าง แม่วาด โอ้ยเอ็นดูแม่วาดขอกินขอกินจนได้เลยโอ้ยมึนมากแม่วาดดิมึนมาก โอ้หมดเลย1 กิโลต่อไปจะเป็นคิวของถุงแม่วาดนะคะนี่ แล้วถุงแม่วาดพี่ใหญ่จะได้กินด้วยไหมนี่ ป้อนเหมือนเด็กๆเลยได้นี่สองเชือกนี่นี่ จะต่อไปจะป้อนประธานด้วยนะคะนี่ประธาน แดดก็ยังมาไม่ถึงประธานหนาวไหมครับ หนาวไหมครับ พี่เลี้ยงไปไหนหมดพี่เลี้ยงอุ้ยประธานเรา ตื่นหรือยังนี่ตื่นหรือยัง ฮะ <laughs> ทำหน้าไม่พอใจ โอ้ที่ให้มาดูช้างนี้อยู่ได้ไม่มีการเสียงร้องนะคะนี่ ไม่มีการร้อง ไปแล้วคิวที่สองไอ้ถุงที่สองถุงที่สองอันนี้จะเป็นถุงของแม่วาดเดี๋ยวนี้เอา ต้องกินด้วยกันบ่ ต้องให้พี่ใหญ่กินเยอะก่อนนะคะดีเพราะว่าเมื่อกี้แม่วาดกินเยอะมากเลยแม่วาด ขออีกแล้วแม่วาด แม่วาดยังไม่เบื่ออีกบ่ฮะ <laughs> ดูนะ แม่วาดว่าอยู่ด้วยกันต้องแบ่งกันเขาว่า แม่วาดว่าแบ่งถุงใครถุงมันไม่ได้กินคนเดียวมันไม่อร่อยต้องกินด้วยกัน นุ่นแม่วาด3 ครั้งแล้วพี่ใหญ่ยังเคี้ยวไม่หมดเลย เอาให้ได้แล้วเขาว่าให้ได้แล้วให้ได้แล้วโอ้ยขอใหญ่เลยดู <laughs> ไปบ้านว่าพ่อทำไมขี้เหนียวเถอะเยอะเขาว่า โอ้ยขออีกแล้ว ยังไม่หมดปากเลยมือนี่รีบขอจังเลยมือนี่ หนาวไหมว่าหนาวไหม หมดแล้ว ดู อร่อยไหม เป็นอาหารที่ มี ส่วนผสมจำนวน100 กว่าชนิดนะคะแม่ FC อันนี้ก็มาทดลองให้ช้างกินเฉพาะช้างที่ไปตรวจ ไปโรงพยาบาลช้างเมื่อนั้นเนาะเมื่อวันนั้นเนาะ24 เชือกนะคะนี่ถ้ากินดียังไงก็คงจะให้ช้างทุกเชือกนะคะนี่ในโครงการโฆษณาจาก200 เชือก อันนี้ทดลองกินก่อนนะคะทดลองก่อน แพงมากแพงมาก ทาง โครงการโฆษณาจากว่าอาหารหัวอาหารชนิดนี้แพงมากๆเลยค่ะว่า ช้างกินดีนะคะช้างกินดี ให้กินวันละกิโลนะคะนี่วันละกิโล เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกันว่าแต่งตัวไปถึงไหนแล้วจะได้ไปโรงเรียนไหมวันนี้นี่ ประธานของเราเปลี่ยนที่นั่งอีกแล้วนะคะประธานของเรามานั่งตากแดดอ่อนๆอยู่ หลบลมอยู่ในบ้านก็ร้องอยู่คนเดียวกลัวผีหลอก ไปดูนักเรียนก่อน อยากลุกแล้วอยากลุกแล้ว
จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวายังซื้อไม่ได้
ฮะไปโรงเรียนล่ะ
โกโกวา
เนอะ
มาโกวาเลย
ประธานแน่นอนแล้วประธาน โอ้เสร็จหรือยังเด็กๆเสร็จหรือยัง
ยังไม่ใส่รองเท้าเลย
นี่สวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ สเบคโค
ตุ๊
อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโบลงวัดเฮ้ยเฮ้ยอยากขานงานบวช
เนาะไปสวัสดีพ่อวะเฮ้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดู ถ้าไม่หอมแก้มจะเป็นอะไรไหม
ไม่
ฮะแล้วทำไมต้องหอมแก้มด้วยเห็นหอมทุกวันเลย ฮะ ฮะแล้วทำไมไม่ทาแป้งเลย
เออลืมตาแล้ว
วันนี้วันลูกเสือเนตรนารีวันพุธ
อันนี้ซ้าย อันนี้ขวา
นี่พากันอาบน้ำไหมนี่ ฮะ พามี ไม่ได้พากันอาบน้ำเลยนี่
ทำไมอาบน้ำไม่หรอ
อาบ
ยังไม่อาบ
ก็ยังไม่อาบไงก็ยังไม่ว่างเนาะ
ไม่อาบ อันมันจะอาบตอนอุ่นๆไม่
แก้มบุ๋มได้อาบน้ำไหม ยอมรับมากเลย เดี๋ยวยังไงขอตัวไปส่งเด็กๆก่อนนะคะมีบทกลอนอะไรฝากไหมมีเพลงอะไรฝากก่อนไปไหม
อยากโดนฉันเกณฑ์ว่ะแต่
จะ8 โมงแล้วน้องปามี่ว่าจะ8 โมงแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวยมากหน้าทำไมขาวแท้อ่ะหน้าขาวเป็นเวินเลยมึงเอ้ยตายตายตาย